ได้จัดขึ้นโดยตามนโยบายของสำนักงานปปช.และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ที่ต้องการให้มีกิจกรรมลูกเสือวิสามัญช่อสะอาด ในสถานศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาอย่างยั่งยืน
รู้จัก การปฏิบัติตน ตามอุดมการณ์ของลูกเสือช่อสะอาดอาชีวศึกษา ซึ่งจะช่วยให้ลูกเสือวิสามัญดำเนินการเพื่อป้องกันการทุจริตผู้มีความเพียบพร้อมและสามารถดำรงตนอยู่ในสังคมนี้ได้ ดังนั้น ขอให้พวกเรา มีความตั้งใจในการเรียนรู้ วันนี้เราจะมีวิทยากรจากภายนอกมาให้ความรู้เราด้วย
ให้ได้เบิกบานกิจกรรมสร้างงานสามัคคี ช่วยกันรักษาไว้จะได้เสร็จเร็วไวใครๆก็พากันยกย่องลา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 
ดำเนินกิจกรรมลูกเสือช่อสะอาดอาชีวศึกษาในครั้งนี้ เราได้ดำเนินกิจกรรมตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเต็มประสิทธิภาพ และการดำเนินกิจกรรมครั้งนี้ เราได้คำนึงถึง วัตถุประสงค์ของการดำเนินงานลูกเสือช่อสะอาด เพื่อได้ฝึกฝนให้กับตัวของนักเรียนนักศึกษาที่เป็นลูกเสือวิสามัญได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน
จัดกิจกรรมซึ่งเราจัดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ในการเรียนการสอนของเราเราก็จะใช้การบูรณาการนะคะ ซึ่งการบูรณาการของเราก็คือ ให้เด็กได้เรียนรู้ในส่วนของ วิชาทฤษฎีแล้วก็มีวิชาปฏิบัติอยู่ในตัวนะคะ เพื่อจะให้เด็กเนี่ยเกิดพัฒนาแล้วก็ทักษะที่ดี
ให้ความรู้กับน้องๆในวันนี้นะครับ ทางปปชก็จะเตรียมกิจกรรมนะครับในส่วนของส่งเสริมให้กับเด็กและเยาวชนของเรารู้จักเรื่องการต่อต้านการทุจริตนะครับ แล้วก็จะนำกิจกรรมเรื่องการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับ หรือว่าเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้แล้วก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
บอกขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะ กลุ่มที่สองกลุ่มไหนครับ